สวัสดีครับเล่าเรื่องพระวันนี้ ในส่วนของ รูปเหมือนหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ไม้ขนุนแกะรุ่นสำเร็จหนุนนำหรือที่ระลึก ห้าสิบ ปีร้านเฟอร์นิเจอร์ในฮออำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี ว่ากันเฉพาะในส่วน ของบันทึก การเดินสายปลุกเสก ต้องยอมรับว่าเป็นความตั้งใจ ไม่ใช่ว่าสร้างวัตถุมงคลเพื่อ ให้ท่านได้เป็นที่ระลึก อย่างเดียว ต้องสามารถ ขึ้นคอหรือบูชาได้อย่างสนิทใจ เริ่มต้นกันที่หลังจากที่พระนะฮะได้แกะ เรียบร้อยเป็นองค์สมมุติเป็นองค์จำลองของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์แล้วแกะจากไม้ขนุนแกะแล้วความเป็นมงคลได้เริ่มต้นกันที่วัดหนองสะเดาอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีเมื่อวันพฤหัสบดีวันครูด้วยนะครับที่เก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่หรือวันที่เก้าเดือนเก้าได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระครูโสพลธีรคุณเหลือหลวงพ่อสุนทรวัดหนองสะเดาได้อธิษฐานจิตเป็นปฐมฤกษ์ให้กล่าวสำหรับหลวงพ่อสุนทรนั้น มีความเกี่ยวเนื่องกับองค์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ต่อเนื่องจากองค์หลวงพ่อผันแห่งวัดแปดอาอย่างแนบแน่น พูดถึงหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ขาดไม่ได้ คือหลวงพ่อสุนทรท่านได้เมตตากับทางร้านและได้ทำการเสกเป็นปฐมฤกษ์ เมื่อวันที่เก้าเดือนเก้า ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จากนั้นในวันที่สิบเอ็ดและสิบสองกันยายนต่อมาก็ได้ร่วมพิธีที่วิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ และต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่ในวันไหว้พระจันทร์ของปีนี้นะฮะที่ผ่านมาคือ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ กรุณานำวัตถุมงคลชุดนี้คือ พระหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ไม้ขนุนแกะ รุ่นสำเร็จหนุนนำเนี่ย ไปขอบารมีจากพระราชมงคลวัชราจารย์หรือหลวงปู่พัดวัดทานทหารหรือวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ท่านได้เมตตาอธิษฐานจิตให้ในวันไหว้พระจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากนั้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระเดชพระคุณพระราชวัชราภรณ์หรือหลวงพ่อเจ้าคุณสมพงษ์เจ้าวาดวัดชุจิตธรรมารามพระรามหลวงท่านเป็นเจ้าคณะภาคหนึ่งภาคสองภาคสามธรรมยุทธ์ซึ่งเป็นพระผู้ใหญ่ที่ตัวผมและทางร้านเฟอร์นิเจอร์ในฮอให้ความเคารพศรัทธาเป็นอย่างมากวันนั้นยังจำได้ว่าเดินทางไปพบท่านท่านให้นำกล่องวัตถุมงคลทั้งหมด ไปที่ศาลาหอฉัน นะท่านได้ประพรมน้ำพุทธมนต์และได้เมตตาอธิษฐานจิตให้ชั่วระยะเวลาหนึ่ง และได้สอบถามถึงความเป็นมาเป็นไปจุดประสงค์ต่างๆและอนุโมทนาบุญ ว่าสิ่งที่ทำเป็นสิ่งที่ดีและหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆ นะอันนี้คือในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พูดถึงตรงนี้แล้ว แฟนๆที่ติดตามหรือได้บูชาพระรุ่นนี้โดยร่วมบุญนะฮะเป็นการร่วมบุญล้วนๆไม่ได้มีออกให้บูชาแต่อย่างใดฟังกันเพลินๆในรูปแบบ YouTube ไม่ต้องอ่านใน Facebook เปิด YouTube ขึ้นมามาฟังกันว่าพระรุ่นนี้ปลุกเสกยังไงต่อมาในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ได้รับเมตตาจากพระครูโกวิชัยกิจหรือหลวงพ่อวิชัยที่วัดหัวเด่นจังหวัดชัยนาทอันเนี้ยก็จะเป็นสายหลวงพ่อกวยนะฮะที่ชัยนาททำพิธีตั้งแต่ช่วงเช้าถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นฝนตกด้วยนะท่านก็ได้นั่งปกอธิษฐานจิตให้ และต่อมาวันอังคารที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระธีรยานมุนีวัดเทพศิรินทราวาสก็เมตตาอธิษฐานจิต พระรุ่นสำเร็จหนุนนำรุ่นนี้ให้จากนั้นในวันเดียวกันนะฮะ ก็ พระวัตถุมงคลชุดนี้ได้รับเมตตาจากหลวงปู่ใจวัดพญาญาติจังหวัดสมุทรสงครามสำหรับผมแล้วขออนุญาตกล่าวว่าหลวงปู่ใจนี่ถือว่าเป็นสายเหนียวแห่งสมุทรสงคราม นะฮะเป็นพระสายเหนียวอีกรูปหนึ่งพระเมตตาอีกรูปหนึ่งที่น่าเคารพศรัทธามากๆท่านเมตตา เสกวัตถุมงคลชุดนี้ เดี๋ยวดูจากในภาพนะฮะท่านกอดกล่องวัตถุมงคลไว้เลยและบริกรรมคาถาอธิษฐานปลุกเสก ต่อมาในวันพุธที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฮะตรงกับวันพระนะฮะมีการบันทึกไว้ตรงวันพระ พระเดชพระคุณพระราชพัฒนากรหรือหลวงพ่อเจ้าคุณสมชายวัดเปรวาสราชสงครามเมตตาอธิษฐานจิตให้เกือบหนึ่งชั่วโมง ศิษย์รูปเดียวของหลวงปู่วงวัดปริวาสต้นตำรับเสืออันดับต้นๆของเมืองไทยหลวงพ่อท่านเมตตามากๆและหลวงพ่อเมตตาต่อการ พิธีปลุกเสกพิธีพุทธาภิเษกหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ หลายต่อหลายรุ่นนะท่านเดินทางมาที่วิหารเดินทางมาที่วัดหนองสะเดา ท่านมาปิดทองที่วัดหนองสะเดาด้วยวันนั้นได้ขอบารมีจากท่าน จากนั้นต้องขอบคุณน้องๆนะฮะขออนุญาตเอ่ยนามนิดนึงน้องต่ายเชียงแสน ระหว่างวันที่แปดตุลาคมถึงสิบเอ็ดตุลาคม ได้ รับความเมตตาเป็นอย่างยิ่งจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระภาวนาวิสุทธิโสพลหรือหลวงพ่อ เจ้าคุณพระมหาสุรศักดิ์นะยังยังติดขออนุญาตเรียกนามท่านว่าพระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่พระอารามหลวงหรือเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงครามท่านเมตตา อธิษฐานจิตให้นะตั้งแต่วันที่แปดตุลาคมถึงสิบเอ็ดตุลาคม ต่อมาวันที่ สิบสอง ตุลาคม อ่าจะเป็นคุณต่ายเชียงแสนนำไปให้พระครูศรีธรรมพรหรือหลวงพ่อนาถวัดแจ้งเจริญอำเภอวัดเพลงจังหวัดราชจังหวัดราชบุรี อันนี้ก็เป็นอีกรูปหนึ่งของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดราชบุรีก็เมตตาอธิษฐานจิตให้ จากนั้นในวันมหามงคลนะฮะคือ วันปิยมหาราช คือ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อสนอ ที่วัดปงท่าข้ามอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่อันนี้ก็จะเป็นน้องจีฮะหรือคุณจตุรโชค ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อสนอ นำวัตถุมงคลเดินทางไปถึงจังหวัดแพร่ อยู่ที่อำเภอสูงเม่น นำเรียนหลวงพ่อสนอ หลวงพ่อท่านเมตตาให้ร่วมพิธีในวันนั้นมีหลวงพ่อสะอาดวัดเขาแก้วด้วยท่านเมตตาเดินทางมาร่วมปลุก ร่วมพิธีปลุกเสกร่วมพิธีพุทธาภิเษกของวัดปงท่าข้าม ท่านเมตตาต่อการจัดสร้างมากๆท่านบอกว่า เอาบุญด้วยกันทำบุญด้วยกัน จากนั้นในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันนี้เป็นความตั้งใจตั้งแต่ต้นผมขออนุญาตคุยถึงเรื่องวัดบ้านแพนนิดนึงก็เป็นน้องจีนะฮะที่กับ น้องๆสายวัดบ้านแพนที่ ให้ความช่วยเหลือในส่วนของวัดบ้านแพนก่อนอื่นต้องบอกว่า หลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนเนี่ย ท่านเกี่ยวเนื่องกับ การปลุกเสก หรือพิธีพุทธาภิเษกที่ วิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มาโดยตลอด และท่าน นับถือหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์มากทุกปีท่านจะร่วมบุญถวายปัจจัย กับองค์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ให้กับมูลนิธิหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ และเป็นความตั้งใจตั้งแต่แรก และก็ต้องต้องกราบขอบพระคุณทาง พระอาจารย์หยงนะหรือหลวงพี่โนดแล้วก็ทาง กรรมการวัดบ้านแพนที่กรุณาต่อวัตถุมงคลชุดนี้โดยในวันที่เจ็ดเนี่ย หลวงพี่หยงหรือพระอาจารย์หยงเนี่ยศิษย์เอกหลวงพ่อพูนเนี่ยได้เมตตาจารอักขระถ้าใครที่รับไปพลิกดูด้านใต้ฐานนะนอกจาก เเจาะ เนื้อไม้อุดมวลสารวิเศษมวลสารสำคัญแล้ว ทุกองค์เหมือนกันหมด จะจานอักขระตัวปิและตัวคะ นะจะด้านนอกจะเป็นตัวปิเป็นอักขระของตัวปิและวงในเป็นตัวคะความหมายดีมากให้เป็นที่รัก นะฮะตัวปิที่รักตัวคะให้ป้องกันศัตรูภัยพานต่างๆให้เป็นที่รักด้วยและเป็นมงคลด้วย โดยจานโดยปากกาสีแดง ท่านเมตตานั่งจานให้ต่อหน้า หีบสรีระสังขาร หลวงพ่อพูนวัดบ้านแพน จานต่อหน้าหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนเลยจากนั้นในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ทางวัดบ้านแพนก็จัดพิธีปลุกเสกเป็นพิธีพุทธาภิเษกของทางวัด โดยนิมนต์พระเกจิอาจารย์เก้ารูปอ่าก็ได้รับเมตตาให้พระชุดเนี่ย สำเร็จหนุนนำเนี่ยได้ร่วมพิธีนี้ด้วยเอ่อคร่าวๆพระเกจิเก้ารูปก็จะมีหลวงพ่อสะอาดวัดเขาแก้วหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์หลวงพ่อเจ้าคุณชำนาญ ต่อจากวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ได้ร่วมพิธีที่วัดบ้านแพนหรือหลวงพ่อวัดหลวงพ่อพูนแล้วนะต้องกราบขอบพระคุณทางวัดมากๆ ที่ที่กรุณานะครับขอบคุณน้องจีด้วย ก็มาเริ่มต้นอย่างนี้ที่เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมทั้งสิ้น สิบหก วันเป็นโสรสมงคลได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระครูสิทธิพิมลหรือหลวงพ่อจักรจตามโลกราบขอบพระคุณหลวงพ่อจักรเป็นอย่างสูงรวมทั้งหลวงพี่เดชาและหลวงพี่มหากอฟที่กรุณาต่อต่อการปลุกเสก โดยหลวงพ่อจักร ท่านเมตตาอธิษฐานจิตภาวนาเป็นเป็นวัดปฏิบัติของท่านอยู่แล้ววันละสองเวลาคือช่วงบ่ายและช่วงกลางดึก ท่านพระมหากอฟบอกว่าครั้งละสองชั่วโมง นะท่านเมตตามากๆอันเนี้ยถือว่าเป็นการปิดท้ายที่เข้มข้นที่เข้มขังมาก หลวงพ่อจักรวัดชุ้งอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีเมตตาอธิษฐานจิตให้เป็นเวลาทั้งสิ้นสิบหกวันวันและสองเวลาถึงตรงนี้แล้วทั้งหมดผมรวมคร่าวๆนะฮะทั้งหมดนับเป็นสิบสี่วาระ ฮะเป็นเลขจักรพรรดิลงตัวสวยงามพอดี เพื่ออะไรครับบางคนหลายๆคนคุยหลายๆคนถามว่า อะไรกันนักกันหนากับพระสามร้อยสามสิบสามองค์จะเสกอะไรกันนักกันหนาก่อนอื่นผมพูดอย่างนี้ก่อน องค์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ หลายๆท่าน พูดตรงกันหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ หากศรัทธาท่าน ต่อไม่ให้ปลุกต่อให้ไม่มีการปลุกเสกก็ศักดิ์สิทธิ์ ทีนี้ต้องย้อนมาอย่างนี้ว่าตลอดระยะเวลาที่ผมศรัทธาองค์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ จนมาถึงวาระห้าสิบปีเนี่ย กิจการการค้าจนถึงวาระห้าสิบปีเนี่ยผมขออนุญาตใช้คำว่าได้รับแรงใจแรงศรัทธาจากลูกค้า ไม่ใช่ง่ายๆที่ครับที่เดินทางมาจนถึงวันนี้ และด้วยอาศัยบารมีแห่งองค์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ สร้างทั้งทีไม่ได้สร้างเพื่อพุทธพาณิชย์ขออภัยทุกท่านที่ผมพูดอย่างนี้สร้างเพื่อทำบุญสร้างเพื่อให้คนนำไปบูชาสร้างเพื่อให้คนขึ้นคอได้ ทำให้ดีที่สุด ทำให้สุดหัวใจ ให้สำเร็จ ให้หนุนนำ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกแรงศรัทธาที่ทำให้สำเร็จหนุนนำ สำเร็จลุล่วงลงได้ และขออนุญาตใช้คำว่า สำเร็จหนุนนำทุกประการ ขอความสุขสวัสดีสำเร็จหนุนนำทุกประการเป็นของทุกท่านที่รับชมด้วยครับ สวัสดีครับ